ในการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในการรณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลของคณะนางงามทูตอารยสถาปัตย์ Miss Thailand Friendly Design 2023 ก็ต้องใช้ Double A Care ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยจากโรคระบาดและปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 เสริมสร้างความอบอุ่นมั่นใจด้วยความห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงจาก Double A Care ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ขัวศิลปะจังหวัดเชียงรายค่ะ
หัวศิลปะ เชียงรา ย
แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแมสค่ะโดยวันนี้นะคะเราใส่แมส
แมสค่ะ
Double A รุ่น
V-shape Soft Fit นั่นเองค่ะ
สวยกระชับหายใจสะดวกค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถกันแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ 99.9% เลยค่ะ
และยังป้องกันฝุ่นขนาดเล็กและฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99.8% มีแผ่นกรองซับถึง 3 ชั้นเลยทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญเลยค่ะ สายคล้องแมสนะคะ เป็นแบบกลมใส่แล้วไม่เจ็บหูค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้
ที่เราขาดไม่ได้ก่อนที่จะเข้าไปชมนะคะ ก็คือ Double A ที่เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นั่นเองค่ะ
ก็คือ
อันนี้เป็นแบบพกพาสะดวก
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนเข้าไปแล้วก็มาฉีดกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะมีแอลกอฮอล์ถึง
ได้เลยค่ะ
75% เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
กลิ่นอะไรคะเนี่ย
อันนี้กลิ่นบูซีค่ะ หอมมากๆไม่เหนียวมือด้วย
สดชื่นมากๆเลยใช่แล้วค่ะ เรียบร้อย แมสเรียบร้อย แล้วก็ฉีดสเปรย์เรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเล
ไปเลย
ย